ถ้าผมอยากฟ้องเมียด้วยอยากเลิกอ่ะฟ้องได้ไหม
ก็ฟ้องหย่าไง
พี่ผมปรึกษาหน่อย
เออ
ถ้าเมียมีชู้ทำไง
หาเมียใหม่
เอาแบบสาระพี่สาระ
จะเอาแบบไหนนะมึงพูดมาดิ
เอาแบบเป็นหลักการหน่อย
จดทะเบียนสมรสแล้ว
ใช่จดแล้ว
ฟ้องสิรออะไรก็ฟ้องชู้ไงหลักฐานที่ต้องเก็บก็คือแชทพูดคุย
อืม
นะแล้วก็ภาพถ่ายที่เมียเราเนี่ยไปนอนกับผู้ชายคือผู้ชายเนี่ยแค่แตะเนื้อต้องตัวเมียเราอ่ะเข้าใจปะก็ถือว่าฟ้องชู้ได้แล้ว
แล้วจับมือนี่ฟ้องได้ไหมครับ
ก็ต้องดูว่าลักษณะจับมือเนี่ยเป็นการยังไงลักษณะคู่รักไหมแสดงให้บุคคลภายนอกเห็นว่าเป็นคู่รักหรือเปล่าล่ะเลย
และการฟ้องชู้นี่เป็นคดีแพ่งหรืออาญาครับ
ไม่ได้แพ่ง
การเสียหายเนี่ยที่เราจะไปฟ้องชู้เนี่ยเราคิดจากอะไร
คืออยู่นานไหมอ่ะ
อืม
ถ้าอยู่กันนานเราอยู่กัน20 ปีมีคนมาเป็นชู้ความเสียหายเราก็มากแค่นั้นเองนะก็เงินดงเงินเดือนค่าเลี้ยงดูการทำมาหาได้ด้วยกันความรับผิดชอบร่วมกันเท่าไหร่ก็คูณไป
แล้วถ้าผมอยากฟ้องเมียด้วยอยากเลิกอ่ะฟ้องได้ไหม
ก็ฟ้องหย่าไง
ฟ้องได้ไหมครับ
ฟ้องหย่าฟ้องคู่ไปเลย
สบายนะครับ
ก็เหตุหย่าแต่อันนี้ต้องบอกก่อนส่วนไอ้คนที่เป็นชู้อ้างว่าไม่รู้ผิดไหมผิดอยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าไอ้ค่าชดเชยเนี่ยที่จะให้มากน้อยอ่ะอยู่ที่พฤติการข้อเท็จจริงอันนี้ว่าก็ไม่รู้จริงๆแต่ไม่ได้หมายถึงไม่รู้ไม่ผิดนะก็ผิดแต่จะเสียค่าชดใช้น้อย
อืม
อะไรประมาณนี้นะ
โอเคครับ
ประมาณนี้นี่กูหลักการให้มึงเลยนะ
ได้
โอเคนะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะ